สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่าน พบกับรีวิวก่อนเกมฟุตบอลยูโร 2020 รอบชิงชนะเลิศ โดยคู่นี้ครับจะเป็นการพบกันระหว่างอัสซูรี่อิตาลีวัดคมสิงโตคำรามอังกฤษ ทีมใดมีโอกาสจะคว้าแชมป์ยูโรครั้งนี้มากที่สุด เดี๋ยวเรามาปรีวิวพร้อมกันกับแอดมินจิกี้ได้เลยนะครับ โดยคู่นี้ครับจะทำการแข่งขันในเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทยของค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคม 2564 โดยเล่นกันที่สนามเวมบลีย์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ซึ่งนัดนี้ครับอังกฤษค่อนข้างที่จะได้เปรียบเนื่องจากว่าได้เล่นในรังตัวเอง ส่วนอัสซูรี่อิตาลีเองครับก็คงไม่กลัวศักดิ์ศรีของสิงโตคำราม น่าจะมาสู้กันได้อย่างสนุกสูสีแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาปรีวิวกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ Head to Head ของทั้งสองทีมก่อนเลยแล้วกัน โดยคู่นี้ครับพบกันมา 6 นัดหลังสุดครับ เป็นอิตาลีเอาชนะไป 2 นัด อังกฤษชนะ 1 และเสมอกันไปถึง 3 นัด โดยครั้งสุดท้ายที่พบกันในปี 2018 ในฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติ อังกฤษเปิดบ้านเสมออิตาลีไป 1-1 ส่วนในปี 2015 ครับ อิตาลีก็เปิดบ้านเสมออังกฤษบ้างครับ1-1 เช่นกัน ส่วนชัยชนะของอิตาลีครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในฟุตบอลโลกครับ ซึ่งในปี 2014 ซึ่งเป็นอิตาลีเฉือนชนะอังกฤษไป 2-1 ส่วนครั้งเดียวครับที่อังกฤษชนะได้ใน 6 นัดหลังสุดต้องย้อนไปปี 2012 ในฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ ซึ่งอังกฤษเปิดบ้านเอาชนะอิตาลีไป2-1 โดย 6 นัดหลังสุดครับทีมชาติอิตาลียิงไปถึง 7 นัด 7 ลูกนะครับ ส่วนอังกฤษยิงไปได้ทั้งหมด 6 ลูก นี่ก็เป็นสถิติ head to head การพบกัน 6 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ มาดูกันที่ผลงานล่าสุดกันบ้างครับของทั้ง 2 ทีมในช่วงยูโร 2020 โดยอิตาลีครับลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่ม 3 นัด ชนะรวดนะครับด้วยการเอาชนะทางด้านตุรกีมา 3-0 ชนะทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์มาอีก 3-0 แล้วก็แมตช์สุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเฉือนชนะเวลมาอีก 1-0 ครับ ส่วนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับอิตาลีเอาชนะทางด้านของทีมชาติออสเตรียไปในช่วงต่อเวลาพิเศษ 2-1 และในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับอิตาลีก็เชือดทางด้านของปีศาจแดงแห่งยุโรปอย่างเบลเยียมไป 2-1 รอบรองชนะเลิศครับอิตาลีเองครับก็เบียดเอาชนะทางด้านของกระทิงดูสเปนไปในการดวลจุดโทษได้หลังจากเสมอกันในเวลา 1-1 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกได้สำเร็จครับข้ามมาที่ทางด้านของทีมชาติอังกฤษกันบ้างครับทีมชาติอังกฤษในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเล่นไป 3 นัดชนะ 2 เสมอ 1 โดยนัดแรกครับเอาชนะโครเอเชียไป 1-0 ส่วนนัดที่ 2 เสมอกับทางด้านสกอตแลนด์มา 0-0 และนัดสุดท้ายครับเฉือนเอาชนะทีมชาติสาธารณรัฐเช็กไป 1-0 ทำให้เข้ารอบมาเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่ม รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับอังกฤษทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะทางด้านของเยอรมันทีมเต็งอีก1ทีมไป 2-0 แล้วก็ทะลุเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย เป็นงานง่ายครับโดยการพบกับทีมชาติยูเครนของอันเดรเชฟเชนโกและอังกฤษก็ไม่พลาดครับเอาชนะยูเครนไปอย่างไม่ยากเย็นนัก 4-0 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศโดยรอบรองชนะเลิศครับอังกฤษเองครับต้องเหนื่อยถึงช่วงต่อเวลาพิเศษเป็นครั้งแรกด้วยการเฉือนชนะทางด้านของทีมชาติเดนมาร์กไปได้2-1 จากการซ้ำจุดโทษของแฮร์รี่เคนแล้วก็ทำให้อังกฤษครับทะยานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมที่ 2 ได้สำเร็จนี่ก็เป็น head to head แล้วก็สถิติในฟุตบอลยูโร 2020 ที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมซึ่ง ทำการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมล่าสุดกันบ้างครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ความพร้อมล่าสุดครับของทีมชาติอิตาลีครับล่าสุดเนี่ยก็ จะต้องรอเช็คความฟิตของเฟเดริโก เคียซ่าซึ่งได้รับบาดเจ็บจากแมตช์ที่เฉือนเอาชนะสเปนแต่ว่าก็มีทางด้านของโดเมนิโก แบราดีครับที่เป็นตัว standby แทนอยู่แล้วส่วนในรายของโรเลนโซ เปกินี่ก็ได้รับบาดเจ็บลงไม่ได้แน่นอนเช่นเดียวกันกับเรโอนาร์โด สปินาโซล่าฟูลแบ็กฝั่งซ้ายที่ได้รับบาดเจ็บหนักก่อนหน้านี้ครับก็ทำให้เชฟทีมของโรเบโต มันชินีก็ไม่ต่างจากแมตช์ที่แล้วมากนักข้ามฝั่งมาดูทีมชาติอังกฤษกันบ้างครับทีมชาติอังกฤษเนี่ยผ่าน เข้ารอบมาด้วยการเฉือนเอาชนะทีมชาติเดนมาร์กมาในช่วงต่อเวลาพิเศษโดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆนะครับแกเรธ เซาธ์เกตก็สามารถจัดทีมชุดที่ดีที่สุดได้โดยนั้นนี้ครับอังกฤษเองก็อาจจะจัดในระบบเล่นการเล่นแบบเดิมนะครับจากแมตช์ที่เอาชนะทีมชาติเดนมาร์กโดยในตัวรุกครับก็จะต้องเป็นการตัดสินใจว่าจะใช้ใครในการเล่นร่วมกับแฮร์รี่เคนและราฮีมสเตอร์ลิงโดยมีบูคาโยซาก้าฟิลโฟเดนและโจดอนซานโชเป็นตัวเลือกในริมเส้นฝั่งขวานี่ก็คือความพร้อมของทีมชาติอังกฤษนะครับโดยนัดนี้ครับจอร์แดนแฮนเดอร์สันอาดีนแฮนเดอร์สันนะครับไม่มีชื่อเนื่องจากได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ก่อนทัวร์นาเมนต์ นี่คือความพร้อมของทีมชาติอังกฤษที่จะลงเล่นในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะครับส่วนข้อมูลล่าสุดหรือว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของทั้งสองทีมเนี่ย ก็มีมาฝากทุกท่านนะครับก็คืออิตาลีไม่แพ้ใครแล้ว 18 นัดล่าสุดในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนี่คือฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆส่วนอังกฤษเองครับ9นัดหลังสุดก็ไม่แพ้ใครเช่นกันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ส่วนอังกฤษเองครับมีประตูเกิดขึ้นเนี่ยไม่เกิน3ลูก ใน5จาก6นัดล่าสุดในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปที่ผ่านมานี่ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ตัวผมนำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันส่วนทางด้านของดาวซัลโวประจำทีมในตอนนี้เนี่ย ทีมชาติอิตาลีมีผู้ทำประตู2ลูกถึง3คนนั่นก็คือซิโรเอมโบมิเบ้แล้วก็โรเลนโซอินซิเย่ รวมไปถึง ลูคาเตรีซึ่งซัดไปคนละ2ประตูส่วนอังกฤษเองครับ มีแฮร์รี่เคนซัดไป4ลูกราฮิมสเตอร์ลิง3ลูกและจอร์แดนแฮนเดอร์สันที่เป็นสำรองซัดไปอีก1ลูก เรามาดู line up ที่คาดกันบ้างครับว่าทั้งสองทีมจะมาในระบบการเล่นแบบไหนและ มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่ทั้งสองทีมจะเป็นผู้ชนะครับเริ่มกันที่ทางฝั่งของทีมชาติอิตาลีของทางด้านกุนซืออย่างโรเบโต มันชินีครับผู้รักษาประตูก็ยังเป็นจานุจิ ดอนมารุมานะครับซึ่งได้รับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นคู่เก๋าเช่นเดิมครับจอร์โจ คิเอรินีครับกัปตันทีมได้ร่วมกับเลโอนาร์โด โบนุชชีโดยมีโรเลนโซอยู่ฟูลแบ็กฝั่งขวาและเอเมอร์สันที่จะประจำการฟูลแบ็กฝั่งซ้าย3มิดฟิลด์ครับจอร์จินโญ่เป็นตัวโฮบอลมีทางด้านของบาเรร่าเล่นร่วมกับมาโกเวรัตติในการทำเกมในแดนกลางส่วนแนวรุก3ตัวด้านขวาประกอบไปด้วยเฟเดริโก เคียซ่าน่าจะผ่านการทดสอบความฟิตฝั่งซ้ายเป็นโรดิโซ อินซิเย่โดยมีซิโร เอมโบมิเล่เป็นหน้าเป้านี่ก็คือ line up ของทีมชาติอิตาลีครับในค่ำคืนวันนี้ส่วนทางด้านทีมชาติอังกฤษของแกเรธ เซาเกตครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับจากเอเวอร์ตันคู่เซนเตอร์แบ็กวันนี้ใช้ชุดเดิมก็คือจอห์นสโตนเล่นร่วมกับแฮร์รี่แม็กควายโดยฟูลแบ็กฝั่งซ้ายเป็นลุคชอฟูลแบ็กฝั่งขวาเป็นคายวอลเกอร์นี่ก็คือโฟร์แบ็กจากเมืองแมนเชสเตอร์โดย ส่งเข้าประกวดนะครับคู่มิดฟิลด์ยังเป็นคู่เดิมครับดีแคนไรท์เล่นร่วมกับทางด้านของคาวินฟิลิปโดยมีจอร์แดนแฮนเดอร์สันเป็นตัวสอดแทรก ตัวรุกอิสระหรือว่า playmaker เป็นเมสันเมาส์ แนวรุก3ตัววันนี้ใช้บุคโยซาก้าอยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็นราฮิมสเตอร์ลิงโดยมีแฮร์รี่เคนเป็นหน้าเป้าส่วนทางด้านของฟิลโฟเดนจอร์แดนซานโช และแจ็คกูริตก็จะได้เป็นตัวทีเด็ดในการเปลี่ยนเกมนะครับนี่ก็คือ line up ของทั้งสองทีม ส่วนความน่าจะเป็นของเกมครับในวันนี้และสกอร์ที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ความน่าจะเป็นของเกมครับอิตาลีครับต้องผ่านสเปนมาด้วยความยากลำบากด้วยการดวลจุดโทษ แต่ก็สามารถเอาชนะมาได้และก็เป็นการผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในยูโรเป็นครั้งที่3ตั้งแต่ก่อตั้งมา สองครั้งก่อนหน้านี้ครับอิตาลีไม่เคยได้แชมป์มาก่อนนะครับพลาดท่าไปหมดส่วนอังกฤษเองครับก็เอาชนะเดนมาร์กที่ต่อเวลาพิเศษแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกของทัวร์นาเมนต์ใหญ่หรือว่าระดับเมเจอร์โดยก่อนหน้านี้ครับสามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในปี 1966 ในศึกฟุตบอลโลกที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพและได้แชมป์ไปในที่สุด โดยในการพบกับอิตาลีครับพวกเขามีฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีนักนะครับโดยการพบอิตาลีเนี่ยเป็นการแพ้ซะส่วนใหญ่ และสถิติที่ผ่านมาครับทีมที่เป็นเจ้าภาพเคยได้แชมป์ในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปแค่ครั้งเดียวนั่นก็คือฝรั่งเศสทำได้ในปี 1984 และคาดว่าครับน่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเกมการแข่งขันเนี่ยจะเป็นการเล่นด้วยความระมัดระวังซึ่งถ้าหากใครพลาดก่อนก็จะมีโอกาสที่จะเสียประตูและก็นำมาซึ่งความพ่ายแพ้ได้คู่นี้ครับตัวผมมองว่าสกอร์ไม่น่าจะขาดอาจจะเสมอในเวลา 90 นาที 1-1 และช่วงต่อเวลาพิเศษยังเชื่อมั่นว่าอังกฤษจะเฉือนเอาชนะอิตาลีและคว้าแชมป์ยูโร 2020 และเป็นแชมป์ครั้งแรกของประวัติศาสตร์ทีมชาติอังกฤษครับ นี่ก็เป็นการปรีวิวก่อนเกมฟุตบอลยูโร 2020 รอบชิงชนะเลิศที่ตัวผมเองนำมาปรีวิวให้กับทุกท่านได้รับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินจิกกี้ด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิป การปรีวิวฟุตบอลยูโร 2020 ครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ